ยาวมาบ่เบิ่ง
ยาวหัวหน้าก้อนนี่
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนั่นเห็นพ่อมุมไม้นั่น นั่นรอดลงไว้นั่น
Are you ready? Go!
มีช่องอยู่บ่เจ้า คือไทยซื่อ FC เซียนอย่างนะครับนี่
กับทาง คุณพ่อ
สู่สนามเหรอครับ มันหมานนะ
47บ้าง47
ทำเวลาทำเวลาไว้ สอไพศาล สีกาตอง และก็สอไพศาล นะ และโบ ให้ออกจากว่า ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำกระเด็นได้หลายขอให้ทุกท่านจงโชคดี 3 2 1 ไป ไปลูกไป เป็นบั้งไฟที่ดึงโตพอประมาณ
สู่ไปสู่พ่อไป เกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้น
เบิ่งกันละท่าน ดันโต น้อยๆ
ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป
เอาตรงไปให้เขา
ต่อไปยังบ่เยี่ยม
อย่าดันลง
ดันโตลงมาเรื่อยๆ เป็นบั้งไฟราคาบ่สูงนะครับ
ดันขึ้น
หมวด 40 50 60 70 ไปเบิ่งกันละ 80 คะแนนผ่านไป
ไปอยู่ไว้ลูกอยู่ไว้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 ไปแล้วลูก อากาศดี
ไม่10 วิผ่านไป
รุ่นรุ่นรุ่น
ให้ความสนใจด้วย 300ผ่านไป นี่เอากันอย่างนี้ ยาวมาบ่เบิ่ง
ยาวหัวหน้าว่านี่
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนั่น เห็นหัวมุมไหมนั่น นั่น ลอดลงมานั่น ตามลงมา ตึ้ง 315
315 สีกาตอง
ก็เป็นบั้งไฟที่หนัก